เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะหรือสมเด็จย่าของพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะวันนี้นะคะทางรายการเราค่ะขอน้อมรำลึกนะคะถึงสมเด็จย่าค่ะณนิวาสถานเดิมค่ะที่นี่เลยค่ะอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่แห่งนี้ค่ะ อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดสร้างขึ้นตามกระแสพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะให้อนุรักษ์นิวาสถานเดิมของสมเด็จย่าเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์อยู่ค่ะภายในอุทยานนะคะมีการจำลองบ้านเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครั้งที่เคยประทับที่ชุมชนแห่งนี้ค่ะซึ่งอยู่ห่างไปทางวัดอนงคารามไม่เกินสองร้อยเมตรค่ะตกแต่งภายในตามในหนังสือแม่เล่าให้ฟังพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีอาคารพิพิธภัณฑ์สองหลังค่ะหลังแรกนะคะจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและประวัติชุมชนย่านวัดอนงคารามค่ะส่วนหลังที่สองนั้นนะคะจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและของใช้ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งได้รับพระราชทานมาจัดแสดงค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับมัคคุเทศก์น้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชวิทย์จันทร์รุ่งอนันต์ครับ ชื่อเล่นชื่อกราฟิกนะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ อยู่โรงเรียนสาธิตเล่าอุทิศครับ
อ๋อแล้วกราฟิกทำยังไงถึงหันมาสนใจอยากจะเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่อะครับ
อ๋อ ผมไปเห็นเออใบประกาศทางหอสมุดแห่งชาตินะครับ ผมเลยอยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อ๋อ พอมาที่เนี่ยเขาสอนอะไรให้กับมัคคุเทศก์น้อยอย่างกราฟิกบ้าง
อ๋อ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องพระราชประวัตินะครับพระราชจริยวัตรงานฝีพระหัตถ์
ครับ ครับ
แล้วก็ ประวัติ ประวัติของสมเด็จย่าต่างๆมากมายครับ
ครับอื มครับแล้วแล้วทำให้เราเนี่ยเรียนได้อะไรจากการเป็นมัคคุเทศก์น้อยที่นี่บ้าง
อ๋อ ผมได้เพื่อนใหม่ๆนะครับ แล้วก็ผมได้
ครับ
ได้เกี่ยวกับความกล้าแสดงออกมากขึ้นครับ การพูดการจาครับ
อ๋อ อ๋อใช่เพราะว่าเราต้องพบปะผู้คนเนาะแล้วลองหรือยังได้ลองเป็นมัคคุเทศก์นำพา พาคนชมหรือยัง
ยังเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องพาพี่ไปนะโอเคไหมครับ
ได้ครับ
กราฟิกงั้นเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มาเที่ยวมาชมมารับความรู้กับกราฟิกที่อุทยานแห่งนี้หน่อยครับ
อ๋อ เอ่อ ท่านผู้ชมทางบ้านมาที่นี่ได้บ่อยๆนะครับ ทางอุทยานนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามโซนนะครับ โซนที่หนึ่งคือโซนพิพิธภัณฑ์หลัง
ครับ
เอ ครับ
ครับ
โซนพิพิธภัณฑ์หลัง เอ จะเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จย่านะครับ
อ๋อครับ
ส่วนพิพิธภัณฑ์หลัง บี ครับจะเกี่ยวกับเรื่องพระราชจริยวัตรหรือว่างานฝีพระหัตถ์ต่างๆของท่านครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะแล้วก็โซนบ้านจำลองครับ ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ
ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับ ได้พระราชนิพนธ์มาจากพระเจ้าพี่นางเธอครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นครับกราฟิกพาพี่นี่ไปเดินเยี่ยมชมที่นี่เลยโอเคไหมครับ
โอเคครับ
หลัง เอ อยู่ไหนครับ
หลัง เอ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ
อ๋อ นี่นี่เองหลังเองอ๋อ ครับกราฟิกแล้วนอกจากพิพิธภัณฑ์ที่มีจัดแสดงอยู่สองห้องแล้วก็บ้านจำลองนี้แล้วที่นี่เปิดให้บุคคลภายนอกทั่วไปเข้ามาชมได้เลยเปล่าครับ
ครับ อ๋อได้เลยครับ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะทั่วไปครับ เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้นะครับ
อ๋อ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอืมเข้ามาออกกำลังกายได้เลย
ไม่เสียครับ ครับ ตอนเช้าจะมีรำมวยไทยเก๊กนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีคนมาวิ่งวิ่งกันครับ
อืม
แล้วด้านหลังจะมีศาลาแปดเหลี่ยม แล้วก็มีห้องนิทรรศการอีกห้องหนึ่งครับ
อ๋อ ห้องแสดงว่าบุคคลภายนอกนี่เข้ามาออกกำลังกายก็ได้แล้วก็ยังมีถ้ามีกิจกรรมดีๆในช่วงวันพิเศษใช่ไหมครับแล้วก็จะมีจัดกิจกรรมมี
ครับ
ดนตรีมี กิจกรรมดีๆที่อุทยานแห่งนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมัคคุเทศก์น้อยอย่างกราฟิกมากๆเลยนะครับที่พาพี่เนี่ยเยี่ยมชมรอบอุทยานเลยครับขอบคุณนะคะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
การที่ซินนะคะได้มาเที่ยวชมอุทยานในวันนี้ค่ะทำให้ซินได้รับรู้ว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะทรงเป็นแม่ตัวอย่างจริงๆค่ะในการทุ่มเทพระวรกายนะคะในการเลี้ยงดูพระโอรสและพระธิดาค่ะรวมถึงในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะช่วยเหลือเพื่อประชาชนจริงๆค่ะทำให้ซินได้รู้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาทุกเวลานั้นมีค่าเราอย่าเสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่มีประโยชน์เลยค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะแล้วมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ